สวัสดีแฟนรายการทุกท่านนะคะส่องทะลุฟ้าของเรานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มีโปร เก้าเก้าเก้า นะคะ ปฏิทินนะคะ เข้าเกือบทุกงวดค่ะ รับประกันนะคะ ตรงนี้นะคะติดต่อเข้ามานะคะ หรือจะเช็คดวงชะตากับอาจารย์บุญสุภาหรืออาจารย์ทิตารีเทวีโชคนะคะ ยิปซีของเรานะคะ และก็โหราศาสตร์ไทยอาจารย์บุญสุภานะคะ ได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า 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 ค่ะ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นข้างหน้านี้เลยนะคะ ติดต่อที่แอดมินคุณมะปางนะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ ห้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด ค่ะ สวัสดีแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้านะคะ อันนี้เป็นประจำเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะคะ เช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับอาจารย์ทิตารีเทวีโชคนะคะ
สวัสดีค่ะ
หรือว่าพี่ตุ๊กตานั่นเองนะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวพี่ตุ๊กตาจะมาทำนายนะคะดวงชะตาให้กับชาวราศีเมษนะคะ
ค่ะ
ชาวราศีเมษเป็นชาวธาตุไฟนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยค่ะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่
เริ่มเลยนะคะ
สิบสาม เมษายนนะคะ ถึง สิบสี่ พฤษภาคมนั่นเองนะคะ ก็เช่นเคยนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภค่ะ ค่ะ มาที่การงานค่ะ
ค่ะ การงานของชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยต้องขอแสดงความชื่นชมยินดีด้วยนะคะ กับงานที่คุณได้ทำลงไปนะคะ ไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ
อืม
งานนั้นบอกได้เลยว่าประสบความสำเร็จ คุณมีโอกาสได้ชื่นชมกับความสำเร็จของงานที่คุณได้ลงแรงลงกายทำไปนะคะ งั้นก็คือในเรื่องของงานนั้นดีมากเลยค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ
ค่ะ
สำหรับเรื่องของการเงินนั้นนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยถ้าคุณได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์กับสิ่งใหม่ๆที่คุณคิดอยากจะทำนะคะ สิ่งนั้นมันจะสร้างเงินให้กับคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะคิดทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ
อืม
คุณจะเริ่มต้นทำหรือได้เดินทางไปแล้วหน่อยนึงนิดนึงนะคะแต่งานนั้นเนี่ยมันจะนำเงินมาให้คุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องของเรื่องของความรักนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี้ต้องบอกว่าคุณนะคะเป็นอัศวินคนหนึ่งนะคะ ที่คุณพร้อมที่จะต่อสู้ พร้อมจะฟันฝ่า พร้อมจะตั้งรับเมื่อมีอุปสรรคเข้ามา ฉะนั้นในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะมีอุปสรรคเล็กน้อยๆ หรืออุปสรรคอะไรเข้ามาให้คุณขุ่นข้องหมองใจบ้างนะคะ แต่รับรองได้ว่าการต่อสู้เอาชนะอุปสรรคของคุณนั้นผ่านได้แน่นอนค่ะนะคะ
อืม
ส่วนเรื่องของสุขภาพนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณยังเป็นคนที่ชายหนุ่มนะคะ สุขภาพถ้าคุณมีอายุคุณก็ยังจะมีสุขภาพร่างกายที่เหมือนคนเป็นหนุ่มยังแข็งแรงอยู่นะคะ ถ้าจะเจ็บป่วยก็เล็กน้อยเท่านั้นค่ะโชคลาภนะคะ
โอเค ค่ะ
สำหรับโชคลาภของชาวราศีเมษนี้ต้องบอกว่าโชคลาภของคุณมาจากงานค่ะ งานที่คุณทำนะคะ ถึงแม้ว่างานนั้นคุณอยากจะปล่อยวางนะคะ หรือคุณจะเหนื่อยแสนเหนื่อยยังไงก็ตาม แต่คุณต้องต้องดีใจนิดนึงนะคะว่าความเหนื่อยของคุณนั้นเนี่ยมันจะนำเงินทองนำโชคลาภมาให้คุณก็คือโชคลาภมันไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชคนะคะ แต่มาจากงานที่คุณทำมันจะนำเงินนำทองมาให้คุณค่ะสำหรับชาวราศีเมษในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปให้กับชาวราศีเมษนะคะ
ค่ะ
ประจำพฤศจิกายนนั่นเองนะคะ
ค่ะ
การงานนะคะ การงานเนี่ยคุณจะได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนั่นเองนะคะ งานที่คุณได้คาดหวังไว้ได้ทำลงไปนะคะ ตอนนี้นะคะ ชาวราศีเมษเรายินดีด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่ไม้เท้าเป็นเรื่องของการทำงาน แล้วก็ขึ้นในเรื่องของงาน แล้วมีการเฉลิมฉลองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ งานของคุณที่คุณได้ทำไว้ก่อนหน้านี้ หรือคุณกำลังเริ่มทำเนี่ยประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ แล้วก็เรื่องของการเงินค่ะ การเงินของชาวราศีเมษนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือคุณต้องมีความคิดสร้างสรรค์หรือว่าทำอะไรที่ create ใหม่ๆ เงินจะมาได้จากการคิดสร้างสรรค์หรือว่าการที่คุณทำอะไรในสิ่งใหม่ๆนะคะ เพราะเป็น Page of Pentacle นั่นเองนะคะ เป็นการลงมือทำความสำเร็จที่ใหม่ๆ เกิดขึ้นสิ่งใหม่ๆ คุณจะได้เงินมาจากทางนั้นนั่นเองนะคะ ก็เสี่ยงโชคไหวนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรัก ความรักเนี่ยชาวราศีเมษนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะอดทน ฝ่าฟัน และก็ active นะคะ ในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ อุปสรรคที่เข้ามาในความรักเนี่ย จากคุณแบบพอละเบื่อเหนื่อยหรือว่าไม่สู้ ตอนนี้คุณมี การต่อสู้ในเรื่องของความรักนะคะ ความอดทน ความพยายามแต่ผ่านพ้นสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ สุขภาพของคุณจะเป็นสุขภาพแบบเด็กๆนะคะ มีเจ็บเล็กๆน้อยๆ มีอาจจะเป็นไม่สบายไข้หวัดหรือว่าสุขภาพจากที่หนักก็อาจจะกลายเป็นเบาได้นะคะ และสุดท้ายนะคะในเรื่องของโชคลาภค่ะ ชาวราศีเมษโชคลาภไพ่ไม้เท้าขึ้นก็เป็นไพ่ของการงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยโชคลาภอย่างที่ท่านอาจารย์ได้บอกไว้นะคะว่าคุณไม่ได้มาจากโชคลาภทางด้านอื่น นอกจากการทำงาน
ค่ะ
หรือ อย่างนี้ก็ได้นะคะ คือคุณอาจจะทำงานลดน้อยลง
ค่ะ
การพักผ่อนถือว่าเป็นโชคลาภให้กับตัวคุณเองนั่นเองนะคะ
ทางด้านสุขภาพค่ะ
ค่ะท่านอาจารย์มีอะไรอยากจะเสริมโหราศาสตร์หรือว่า ยิปซีให้กับชาวราศีเมษไหมคะ
ค่ะ ก็ชาวราศีเมษนะคะ เป็นธาตุไฟนะคะ
ค่ะ
ยังไงแล้วเนี่ยธาตุไฟนี่เป็นธาตุที่มีความมุมานะตั้งใจคิดจะทำอะไรเนี่ยคือต้องตั้งใจทำให้จริง แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ เพราะว่ามันเป็นเรือนของดาวอังคาร เป็นคนที่มีความขยันขันแข็งอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ขอให้คุณโชคดีค่ะ
ค่ะเราก็ ขอแสดงความยินดีให้กับชาวราศีเมษเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าห้าดาวเนี่ยชาวราศีเมษเนี่ยก็ไปสัก
ค่ะ
สามสี่ ดาวได้แล้วนะคะ
สามสี่ดาวได้เลยค่ะ
เพราะว่าไพ่การงานก็ขึ้นเยอะมากเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษเนี่ยอย่าคาดหวังอะไรนอกจากการทำงานเราทำเราได้ประสบความสำเร็จหรือการคิด
เดินเยอะมาก ค่ะ ค่ะ ค่ะ
create ใหม่ๆนะคะคุณอาจจะมีช่องทางในการทำทางโซเชียลตอนนี้นะคะออนไลน์
ค่ะออนไลน์ค่ะ
ความคิดใหม่ๆเราเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษนะคะค่ะ
สีเมษด้วยค่ะ